ตอนแรกที่นะครับพี่เขามาเอามาเลี้ยงอ่ะคุณพ่อรู้สึกไงบ้างพ่อ
ก็ก็อยากจะเลี้ยงเหมือนกันแหละ เห็นเห็น
อ๋ออยากเลี้ยงเหมือนกัน
เห็นเพื่อนก็เลี้ยงเลี้ยงก็ขามแกแสง
อ๋อครับผม ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อยากเลี้ยงเหมือนกัน
ก็อยากเลี้ยงเหมือนกัน
อ๋อนึกว่าไม่อยากเลี้ยงไว้ลูกเอาอะไรมาเลี้ยงเนาะ <laughs> พ่อ นี่ครับอันนี้ก็คือฝานี่ทำแบบฝานี่แกทำยังไงครับเนี่ย แกก็คือทำหลังคาทำจั่วให้นะครับตรงนี้นะครับ <laughs> น้ำเข้า ใช่ครับอันนี้คือตอนเปิดมันเปิดยากเนาะ
เปิดยาก
มันหนักใช่ไหมฮะถ้าเต็มฝาแต่ถ้าแบบนี้ครึ่งหนึ่งมันก็โอเคเนาะเออครับใช่ใช่เป็นไร
พอดูในคลิปน่ะตอนแรกอะ
ครับ ช่วงแรกแบบนี้ไปก่อนถ้าตัวไหนกัดลูกรอบหนึ่งรอบสองค่อยตั้งขึ้นตอนนี้ไว้แบบนี้ก่อน ก็คือถ้าเราไว้บนแบบนี้ครับมันจะไม่สกปรกง่าย
อืม
พื้นล่างจริง ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่นี่เลยนะครับอ่าจังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอขามทะเลสอครับ เป็นครั้งแรกที่เคยได้เข้ามาที่นี่นะครับก็ห่างจากตัวเมืองโคราชไม่ไกลเท่าไหร่ครับวันนี้นะครับผมก็มาส่งหนูให้กับลูกฟาร์มที่นี่ครับก็ เขาทำโรงเรือนง่ายๆมากครับทำสแลมนะครับกางไว้นะครับกลางแดดเลยครับตรงนี้นะครับแต่ว่าลองดูก่อนว่าจะเลี้ยงแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมครับจริงๆการทำโรงเรือนกลางแดดก็ช่วยประหยัดต้นทุนนะครับช่วยลดอะไรได้เยอะแยะแต่ว่าสำคัญก็คือตอนที่ฝนตกครับน้ำจะเปียกแต่ถ้าเราทำระบบได้ดีนะครับน้ำไม่เข้าบ่อได้ก็คือถือว่าผ่านนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้กับรู้จักกับเจ้าของฟาร์มที่นี่นะครับจริงๆก็คือมีพี่ท่านหนึ่งเขาเขาโทรไปนะครับว่าจะซื้อหนูมาเลี้ยงเออมาอยากกินหนูตอนแรกเขาดูรายการอ่าน่าจะเป็นหม่อมถนัดแดกนะครับก็คือกินหนูแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากกินจากนั้นเขาก็เลี้ยงครับผมเขาก็สั่งมาเลี้ยงเลยนะครับตอนนี้พี่แกไม่อยู่แต่ว่าคุณพ่อเป็นคนดูแลนะครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับพ่อ
ชื่ออัมพรเนตรสูงเนิน
ชื่อพ่ออัมพรเนตรสูงเนินชื่อเล่นชื่ออะไรพ่อ
ชื่อน้อย
อ๋อชื่อพ่อน้อยนะครับชื่อพ่อน้อยพ่อน้อยที่นี่อยู่ที่ไหนครับพ่ออยู่หมู่บ้านอะไรตำบลอะไรอำเภออะไร
อยู่ บ้านพวงพยอม
บ้านโปงพยอม
บ้านพวงพยอม
บ้านพวงพยอม
อ่า
ตำบลครับพ่อ
ตำบลขามทะเลสอ
ตำบลขามทะเลสอ
อำเภอขามทะเลสอ
อำเภอขามทะเลสอ
จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมาก็คือ อยู่ในตัวเมืองเลยแหละ
อยู่ในตัว
<laughs> คือไม่ต้องมีหมู่บ้านอยู่ในตัวเมืองนะครับข้างหน้าหมู่บ้านก็เป็นร้านกาแฟเนาะเมื่อเช้าผมก็หาที่เข้าไม่ได้
ใช่
มาจอดกินกาแฟสักพักเอาบ้านอยู่หลังร้านกาแฟ งงเลยครับตอนนี้นะครับก็ เริ่มต้นนะครับที่ อ่าลูกคุณพ่อเนาะชื่อชื่อพี่อะไรนะพี่
ชื่อ ปิยบุตร
อ่าคุณอ่าคุณพี่ปิยบุตรแกอยากเลี้ยงหนูเนี่ยคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ดีใจ
ดีใจใช่ไหมครับ
ดีใจที่เลี้ยง แล้วพ่อก็คอยช่วยดูแลให้
อ๋อ อ๋อครับผมครับตอนแรกที่นะครับพี่เขามาเอามาเลี้ยงอ่ะคุณพ่อรู้สึกไงบ้างพ่อ
ก็ก็อยากจะเลี้ยงเหมือนกันแหละ
อ๋ออยากเลี้ยงเหมือนกัน
เห็นเห็น เห็นเพื่อนก็เลี้ยงเลี้ยงก็ขามกระแสง
อ๋อครับผม ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อยากเลี้ยงเหมือนกัน
ก็อยากเลี้ยงเหมือนกัน
อ๋อนึกว่าไม่อยากเลี้ยงไว้ลูกเอาอะไรมาเลี้ยงเนาะ
ก็เลยปรับที่ทำที่ให้
<laughs> อ๋อครับผมขออนุญาตสอบถามอาชีพปัจจุบันคุณพ่อทำอะไรครับผม
พ่อปลดเกษียณมาแปดปีแล้ว
อ๋อปลดเกษียณมาแปดปีแล้วก็ตอนนี้ก็คือก็ว่างเนาะไม่ได้มีอะไรทำ
ทำทำงาน ก็ไม่มีอะไรทำ
ครับ วันนี้เนี่ยเอาหนูมาลงให้รู้สึกไงบ้างครับรู้สึกดีใจไหมที่ได้หนูแล้ว
ดีใจ รู้สึกดีใจมาก
คิดว่าเลี้ยงได้ไหมครับพ่อ
คิดว่าเลี้ยงได้ไม่ยากให้ ให้อาหารเวลาเดียว
<laughs> ครับผมสบายมากเนาะแต่ตอนนี้พื้นที่ของพ่อข้างบ้านเนี่ยโหกว้างมากเลย
สบายมาก ฟังมาก
สามารถเลี้ยงได้เยอะตอนนี้คือทดลองก่อนเนาะ
ทดลองก่อน
เริ่มต้นดูก่อนชุดเล็กดูก่อนว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงถ้าเลี้ยงดีขึ้นแล้วค่อยว่ากัน
อันนี้ก็ทำให้อีกสองแปลง
โอ้โห สุดยอดครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ติดกันนี่แหละ ทำไปแล้ว
ครับก็ตอนนี้คือคือทำเป็นพื้นที่เป็นโรงเรือนแบบเปิดแบบไม่น้อยก็คือไม่มีหลังคาคุณพ่อคิดว่าจะมีปัญหาอะไรพ่อ
ก็อยากจะให้มันซื้ออุปกรณ์มุง เดี๋ยวมันก็มันจะมุงเหมือนกันแหละ
อ๋อเดี๋ยวจะมุงตอนแรกคือเริ่มต้นแบบนี้ไปก่อน
ใช่
แล้วพอเดี๋ยวพอเริ่มหนูมีอ่าเริ่มมีหนูเริ่มเลี้ยงได้ค่อยค่อยทำหลังคามุงให้มันดีนะพ่อเนาะให้มันให้ขายหนูได้ก่อนเถอะ
ครับ ครับ <laughs>
เนาะอย่าเพิ่งทำอะไรมันเยอะใช่ไหมครับ
เอาไป ไปสักชุดสองชุดก่อน
อ่าครับผมนี่ครับพ่อแล้วตอนนี้พี่แกทำตอนเนี้ยก่อนหน้านี้มีฝนตกไหมพ่อ
มีตกไม่แรง
อ๋อตกไม่แรงน้ำเข้าบ่อไหมพ่อ
น้ำไม่เข้า
น้ำไม่เข้านะครับ
มันไม่แรงมาก
ครับ อ๋อครับแล้วบ่อที่ใครทำพ่อทำหรือพี่เขาทำเองหมดครับ
บอกพี่ก็ทำเอง
โอ้พี่เขาทำเองผม
ก็ช่วยยกไม่ไหว
จริงๆผมก็คือนัดกับพี่แกหน่อยพี่แกว่าจะลาวันนี้จะลาป่วยแต่ว่าลาไม่ได้โดนงานด่วนเลยไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไรครับก็ก็ฝากพ่อไว้เนาะเกี่ยวกับทำอะไรในพาผมดูระบบน้ำที่พี่แกทำหน่อยครับแกทำสวยมากเลยครับเนี่ยพาผมดูหน่อยพ่อ
ดี
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำครับ
อันนี้ดูจากคลิปนี่แหละ
ครับผมแกทำระบบน้ำแล้วก็แต่ว่าแกทำที่ให้น้ำแบบหัวน้ำหมูเนาะแต่ว่าแรงดันมันจะสูงเกินไปนะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
ตอนแรกก็ว่าจะทำถังแหละทำนี่มันทำไม่ทันก็เลยใช้ต่อนี่
ครับ อ๋อ ใช้ต่อก่อนไม่เป็นไรก็วันสองวันอาทิตย์แรกมันเปื้อนไม่เป็นไรแล้วค่อยทำความสะอาดเอานะครับพ่อเนาะ
ครับ
นะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำความสะอาดอะไรอีกรอบเดี๋ยวจะไปสอนวิธีการจับหนูกัน โอเคนะครับพ่อ นี่ครับอันนี้ก็คือฝานี่ทำแบบฝานี่แกทำยังไงครับเนี่ย แกก็คือทำหลังคาทำจั่วให้นะครับตรงนี้นะครับ <laughs> น้ำเข้า จริงๆฝาก็คือตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็จบแล้วครับแต่ว่าแกกลัวไม่มีอากาศหายใจใช่ไหมครับ
ไม่เวลาเลิกดูมันง่าย
อ๋อมันมันมันง่ายเออใช่ใช่ครับอันนี้คือตอนเปิดมันเปิดยากเนาะ
เปิดยาก
มันหนักใช่ไหมฮะถ้าเต็มฝาแต่ถ้าแบบนี้ครึ่งหนึ่งมันก็โอเคเนาะเออครับใช่ใช่เป็นไร
ดูในคลิปนะตอนแรก
ครับ
เขาก็ให้ดูว่าฝาใหญ่
ครับ
นี่มาดูคลิปสองฝาครึ่งหนึ่งมันเปิดเปิดง่ายด้วย
อ๋อครับผมครับคุณพ่อครับ ถ้า มีคนสนใจที่อยากจะเลี้ยงหนูหรืออยากมาชมวิธีการเลี้ยงหนูหรือมาชมอยากชมบ่อหนูที่บ้านพ่อ สะดวกให้เข้ามาเยี่ยมชมไหมพ่อ
สะดวก
ครับผมอ่าขอ หมู่บ้านใหม่พ่อ
ผมอยู่หมู่บ้านพวงพยอม
หมู่บ้านพวงพยอมครับ
อำเภอขามทะเลสอ
อำเภอขามทะเลสอครับผม
<laughs> จังหวัด
ตำบลขามทะเลสอ
ตำบลขามทะเลสอ
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
เบอร์โทรพ่อเนาะ
ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
สามสามสาม
สามสามสามครับ
เก้าสามสามเจ็ด
เก้าสามสามเจ็ดครับผมโอเคนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเลี้ยงหนูนานะครับอยากมาดูฟาร์มพ่อนะครับที่อยู่แถวแถวขามทะเลสอหรืออำเภอใกล้เคียงเนาะหรือจังหวัดนครราชสีมาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่นี่นะพ่อเนาะโอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัย
ครับ บ้านไอ้ติดติดเทศบาล
อ๋อครับมาง่ายๆเลยบ้านอยู่ข้างๆเทศบาลเลยแหละ
ติดข้างเทศบาลขาม
ครับอยู่ข้างๆเทศบาลเลยครับทางเข้าคือเข้าในในตัวบ้านเลยซอย ซอยข้างๆร้านกาแฟเนาะพ่อเนาะ
ใช่
นะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับวันนี้ผมฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับคุณพ่อ ครับขอตัวลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขอให้
ตามมาพ่อ นี่ครับ แรงมากครับแรงมากมันแรงมาก แรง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 
เดี๋ยวต้อง ทำแท่นวางถัง
ครับ เส้นวางถังก็ถังใบเล็กก็ได้ครับไม่ต้องถังใหญ่
อ่า
แล้วก็ทำลูกลอยเอาลูกลอยใส่ไว้
ตอกลูก ใส่ลูกลอยด้วย
ใช่ครับก็จบเลยก็ไม่ต้องไปดูอะไรเลยเพราะหัวน้ำหยุดน้ำหมูนี่มัน มันทนมากครับมันทนมากเลยแหละมันไม่ไม่พังเลยแหละ มันไม่พังแต่ปัญหามันแค่อย่างเดียวคือน้ำมันจะไหลแรง พอไหลแรงเนี่ยมันมันจะทำให้น้ำมันท่วมคือตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะคาบทุกอย่างเข้ามาเข้ามาใส่ในนี้ครับจากนั้นน้ำตัวเนี้ยมันมันจะอุดตันพออุดตันแล้วในน้ำจะท่วมลงไปข้างล่างก็คือตรงเนี้ยครับแนะนำให้เสริมนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยครับเนี่ย ให้เสริมมาสูงนิดนึงสูงสูงขึ้นมานิดหน่อยครับ
อ่า
น้ำแรงมาก
โทรมาแล้ว
แต่ว่าไม่จำเป็นหรอกครับไม่จำเป็นมัน
เนาะ
แกบินเนาะยังไงเบอร์สองก็ไม่ได้
ไม้ ไม้ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
โอเคไม่เป็นไรเอาลงไว้ก็ได้อ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าค่อย
มันแท้เอ็ดเนี่ยนะครับ เดือนหนึ่งหมดไปก้อนหนึ่ง
มันแทบเก่งกว่านั้นนี่
โอ้โหแคบนี่ครับไปแบบนี้พ่อ นี่ครับวางแบบนี้พอ ช่วงแรกแบบนี้ไปก่อนถ้าตัวไหนกัดลูก
ไม่ไม่ก็คือเขาลงบินผิดเขาจัดของผิด
รอบหนึ่งรอบสองค่อยตั้งขึ้นตอนนี้ไว้แบบนี้ก่อน ก็คือถ้าเราไว้บนแบบนี้ครับมันจะไม่สกปรกง่าย
เออ
พื้นล่างจริงๆแนะนำให้เป็นแกลบนะครับไม่ได้เป็นฟาง
แล้วทีนี้เขาคิดตังค์
เก็บกลัว
ที่นี่มีมี
ในอะไรล่ะในบินมันถูก
มันร้อนไง
แกลบไม่ร้อนครับฟางอะร้อน
นี่
ใช่ฟางมันจะเหม็นมันจะขับขี้ซับเยี่ยวสักพักมันก็เริ่มเหม็น
อ๋อจัดของจัด
อ๋อ
ถ้าจัดของจัดผิดเปลี่ยน
มันสกปรกด้วยแหละ ถ้าแกลบใส่เยอะนิดนึงมันก็คือจะมันจะโล่งมันจะแห้งไป
จะได้ไม่ต้องแก้บิน
กรณีที่แกลบร้อนต่อเมื่อน้ำมันเนี่ยน้ำมันเนี่ยถ้าน้ำเนี่ยมันดันใส่ร้อน
เขาต้องแก้บิน
มันจะได้ซับน้ำได้
ใช่ครับแกลบพอดีว่ามันจะได้เป็นปุ๋ยที่มาใส่พวกนี้ได้หมดเลย
เปลี่ยน
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง